เอ้าขาอ่อนวันนี้บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่จัก <laughs> คันว่าบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง
สามเที่ยว
แปด
มันพ่วงหันในลงในหันเด้
เก้า 10
ท่อ80เพิ่นขุดสระ
11
โอ้ขุดน้ำสร้าง
แม่
ครบบ่
40,000 กีบ
1,140,000 โอ้ย
จ้ะ ยังขี้ดิน
ฮ้อนแดดก็พักได้สะฝนเอ้ย <laughs>
ขอบบุญขอบคุณทางพ่อทีหลายๆเด้อพ่อใหญ่ใจดีที่
กะสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะพอกันอีกแล้วกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ตาเว้นบ่ายๆเนาะ ทางห้านเพิ่นก็โทรมา สิเอาท่อมาส่งว่าซั่นห้องน้ำสาวฝนพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็เสามาเนาะตอนนี้ก็ท่อกำลังสิมาอ้าวใกล้สิได้ห้องน้ำมีห้องน้ำใช้แล้วพี่น้องเอ้ยทางสาวน้ำฝนเพิ่นเนาะ จังใดก็ดีใจนำเด้อทางสาวฝนก่อนอื่นสิเข้าไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเห็นรถมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางสาวฝนยังเปิดคลิปอยู่เฮือนน้องมีเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปชมนำกันก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณไป ทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าทางไอทีเนาะที่ให้สาวฝนเป็นสะพานบุญให้เฮ็ดห้องน้ำให้สาวฝนให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมี แต่ความสุขความเจริญเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันบัดนี้เนาะขอบคุณขอบคุณไปทาง FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ เด้อมาเลยทอ สาวฝนวันนี้ อ่ะมาพอดี เด้
เรือเฮาสะดิน
<laughs> เด้ทางสาวฝน
โอ้ยเอายามานี่ก็ได้
ฮะ
เขาสิขาดคนนี้ มันจะเวลาโยมันจะ
ทางสาวฝน <laughs> สบายดีเด้อ เด้อ เอาไว้ใส่ก็เอาไว้หม่องใดอัน ที่นั่นแหละ โอ้ไปตังเงียงไหลลงแท้น่ะ <laughs> คันว่าขุดแล้วก็เพิ่นยกซอยลงได้เสยแล้วนี่ <laughs> เออบ่ทันได้ขุด ขุดบ่ทันแล้วอ่ะ ให้เพิ่นเอาลงหม้องได้ซะพุ่น
เพราะว่าที่สะคือเนาะ เวลาเขาลงมันจะง่าย
มันจะใกล้เด้ นอนดุแท้คนน้อยนี่
ดึงกล้วยแล้ว
<laughs> เออ
จะได้กระตื้นสำนั่นเลยฮะ
เออ นอนดุดีแล้วสองเทื่อนอนล่ะ
มึงแบบบ่ายกูไล่สายเลยเนาะ
โอ้สบายแท้เอ็ดดี้อีกนะ เออ คันเฮาขุดรถวันน่ะลงให้คักกว่ายังเนาะ
ลงนี้ก็ได้
เออ เอ้ยสบายแท้ใช้มือเพิ่นน่ะเอ็ดดี้ คือบ่เห็นมืออยู่ย่อยย่องลงอยู่นะ โอ้ รถลงเงียงรถลงเงียง สบายเนาะคนนี่เนาะ บ่ได้ยกเอง สบายซุมื้อนี้เฮ็ดหยังก็มีแนวยกแทน ว้าคือแดดสิร้ายแท้ดินี่หึ เนาะแดดร้ายดีเนาะ เอ้าขาอ่อนมื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่จัก <laughs> คันว่าบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง ก็ละ 150,000 ได้เนาะ โอ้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  ตกใจได้เห็นรถเงียงนะไอ้ดิ เนี่ยพวกกองขี้เหงื่อเพิ่นสิจูดได้บ่บาดนี้ <laughs> ไอ้พวกกองขี้เหงื่อแล้ว เจ้าบ่หาไม้มาให้เราอัน ห้องขี้เหงื่อเฮาจูด
ปาโลปาโล
<laughs> เฮ็ด เรียบร้อย แอบบาดจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นบาด อ่า อืม อ่า เด้อ
1,140,000 กีบ
หืม 1,140,000
จ้ะ
อืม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  เอานั่งลงได้เจ้าก็ได้ โอ้โทใหญ่
โอ้แดดแท้ๆ
โอ้ย เศร้าเมื่อยก่อน ยังโทรละ150,000เนาะ
หน่วยหนึ่งแล้ว
อ่าเจ้าอ่านนี่
ต่อพี่หลอ
มันได้สักคน
โดย
ต่อพี่ลอยหกหน่วยนะ
โดย
หน่วยหนึ่งก็150,000พอดี900,000หกหน่วยนะ ฝาปิดสองอัน120,000พอดี240,000ก็ บ่มีค่าส่ง
ฮะ 240,000
แม่
รวม
สองหน่วยสองอัน
รวมแล้วพอดี
รวมแล้วพอดี1,140,000กีบ
1,140,000เนาะ
จ้า แล้วแต่อารมณ์เลยนี่ปกตินี่ไล่ค่าส่ง
นี่ บ่ จะได้เฒ่าแก่
แล้วแต่อารมณ์
<laughs> แล้วแต่อารมณ์เพิ่นนะ
สงสัยเฒ่าแก่อารมณ์ดีเนาะมื้อนี้
แล้วจักแล้วแต่อารมณ์เพิ่นอีหลีนี่แหละเทื่อบอกเป็นพันก็ยังไล่เอาก็มี
อืม
<laughs> อันนี้บ่มีค่าส่ง
เราว่าขาประจำเราว่าแบบเอาเพิ่นประจำเด้เนาะเพิ่นก็อาจสิมีพิเศษลดแหน่
เออ
4 เดือนสิเข้า 4 เดือน
4 เดือน เออ
เพิ่นก็เพิ่นสิบ่ทันได้ขุดหาก็ย้ายมานอนคืนนี้
เอ อ
อืม
แล้วก็เลยบ่ได้ขุด นะสะพนนั่นนี่
นับกันเด้อบางทีเกิน
นับแล้วแต่ข่อยนับ
มันก็พอดีแล้วนี่ เบิดมื้อพู้นแหล้ว
หนึ่ง
ได้จักเที่ยวแล้วมื้อนี้
แดดมา
สองสามสี่ห้าหก
อันนี้บ่ สองสาม
เจ็ด
สามเที่ยว
แปด
มันพ่วงหันในลงในหันเด้
เก้า 10
ท่อ80เพิ่นขุดสระ
11
โอ้ขุดน้ำสร้าง
แม่
ครบบ่
40,000 กีบ
1,140,000 โอ้ย
จ้ะ ยังขี้ดิน
กิน
เด้อ ครบบ่
ค่ะค่ะ
อ่ะไปซื้อเอ็มร้อยตัวนี้ข่อยก็
นี่นะ
ให้เอ็มร้อยผู้ละขวด
บ่ได้ไปไสเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ฮะ
จ้าขอบใจหลายๆมีแต่อยู่แถวนี้เลยเนาะเดี๋ยวนี้
เอ็มร้อย <laughs> แม่นเพราะว่า
บ่ได้ออกไปไสเลยเนาะ
<laughs> ก็ไปอยู่ไปไปมาๆแหละเพราะว่ามันมีอยู่นี่เพิ่นก็เลยให้ซอยอยู่นี่เลยก็เลยบ่ได้ไปทางใด
บ่ เออ อืม
นะก็อยากไปอยู่
ดีนะว่ามันช่วงบ่แดด บ่ต้องไปไส
ฮะ
ไม่ต้องเป็นไร
อันนี้แดดหลายก็โอ้
<laughs> ก็วนไปมาบ้านหันกับพุ่นละเข้าบ้านธาตุ
เออเสร็จสนทั้งพุ่นน่ะบ่
ไอ้แถว แม่นบ้านสายบุญหนึ่งได้เคยเข้าไปส่งอยู่บ่
เออเออๆๆไปตอนนั้นแหละทับตัวทำอิฐโลด
นั่นแหละ เออนั่นแหละ
ออกจากป่าไผ่ล้อมแล้วก็เข้าในหั้น
ตัวนี้เพิ่นสิเอิ้นสายบุญสองตัวนี้
แม่น
แต่บนสองอะคุ้ม
อืม
สายบุญสองมันใหญ่กว่าสายบุญหนึ่งนะ
แน่ แน่
สายบุญยังมีสี่หลังบัดนี้หลายแล้วเริ่มหลายบัดนี้แม่นผู้ตั้งขึ้นแม่นเบิดเลย
เออดิน อันนี้หลายเลยแม่นเบิดเอาโลดนี่ 1 2นี่
แม่นเบิดเลย
นี่
3 4 5 6นี่
แห่งที่สองแต่หลาย
อืม
<laughs> อันสิขึ้นนี่ไปแล้วหลายดินมันกว้างเนาะ
<laughs> แม่นโอ้ย
ทั้งพุ่นก็แม่นพู้น
แม่น
แม่นทางพูนก็แม่น
ทั้งพุ่นก็สองบ่
แม่นเพิ่นก็เสาไป
สองหลังหรือสาม
สอง
ส่งแล้ว
หลัง
สามสามสี่ไปแล้วนี่
สามพู้นเนาะ
เพิ่นสร้างเสาของเจ้านี่สร้างนำเพิ่นนี่บ่หรือว่าอยู่บ้านโพนสิมนี่บ่
ยัง
นี่เพิ่นก็
เจ้า
บ่ฮู้
มีเสาได้แต่ข้อยบ่รู้ว่า
จักเพิ่นสร้างไสบ่จักสร้างโพธิ์สิมเฮานี่บ่
อาจสิแม่น
ของอันไอ้ตอยนี่บ่
แม่นอาจสิแม่น
ของพ่อบ้านตอยนี่ติ
อาจสิแม่นติอยู่ อืม
ทางสลาเพิ่นสั่ง
อืมสั่ง
คือมันก็ ตั้งบ่ได้ติบัดนี้หรือปีหน้าบ่อยากตั้ง
ก็บ่รู้คือกัน
เนาะเพิ่
ก็เพิ่นตั้งอยู่เดะล่ะเดือนหก
นบ่ คือจั่งว่าตั้งบ่ได้เขาว่า
อันนั้นก็คือตั้งอยู่เดะค่ะนี่
บ่ช่วงนั้นตั้งได้
บ่
บัดนี้มันตั้งบ่ได้เด้บัดนี้
แม่นบ่
กลายแต่บ่พู้นออกพรรษาแล้วพู้น
จักแหล้ว อืมแม่นบ่
แล้วบัดนี้เห็นบ่เสาเรามันจะเงียบช่วงนี้
อื
เห็นบ่
อืม
ม
เขาเล็งๆๆช่วงบางยานี่เขาจะตั้ง
เดือนหกก็ตั้งบ่ได้บ่
เอาฤกษ์เอาหยังมันจั่งว่านี่แหละมันก็จะต้องมีมื้อดีนะเราว่า
มันต้องมีมันก็มีแหละ
เนาะ
โดย
เออ
<coughs> มันต้องมีมื้อดีของมันแหละ
แม่นก็ต้องมีแหละมื้อที่พร้อมคือเพิ่นเว้าหั้นแหละ
แม่น
<laughs>
<laughs> เนาะสะฝนเนาะ
เห็นบ่พระ
โดย
มื้อที่เรา
เพิ่นเทศน์เนาะ
แม่นเอา
แต่น่ะวันศีลก็บ่ได้กินข้าวแล้วเราว่า แม่นความลาว
<laughs>
โดยอะขอบใจเด้อ
จ้าๆขอบใจ
โดย
มีหยัง
คือกัน
ขอบใจเด้อ
ติดต่อหาโดยโดย
จ้าๆ
อ่ะโอ้เพิ่นก็พากันค่ะ อ่ะเป็นได้ที่บัดนี้มาได้ใดบัดนี้ไปขุดเด้อมื้อแลงเบิดคืนเดือนแจ้งครับ
เดี๋ยว จะไปขุดแล้วเด้อบาดนี้ขุดกลางคืน
มื้อแลงนี่เบิดคืนนะพ่อเจ้าเดือนแจ้ง <laughs> ช่วงมันแดดแบบนี้มันเฮามันร้อนหลายเฮาก็บ่ขุดแล้วเนาะจั่งใดบ่สำบายมันยาก
ปีนดอกไฟใช่เลย โอ้
นอกจากเฮาขุดลักขุดอิหยังขึ้น เฮาขุดลักแล้วเอาผ้ากระตาดใส่บัดนี้เนาะ
โดย
ค่อยขุดก็ยังไปแล้วรอท่าช่างดีกว่าอยู่ซื่อๆเดี๋ยวสิถามทางช่างเพิ่นอีกว่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ปูนจักสอบเหล็กจักเส้นนั่นน่ะมีเหล็กมีหยังนะพอแห่ทรายเฮามันก็มีแล้วเนาะ
โดย โดย
แต่เฮาไม้ตอกอาจสิบ่หลายแล้วเพิ่นว่าไม้เจ้าเดือยยังว่าเฮ็ดนั่นมันบ่หลายดอกเฮ็ดห้องน้ำใครแน่บ่คือแนวอื่นปานใดเนาะ
แม่น
มาทีละเล็กละน้อย เพิ่นก็ สั่งแต่ว่านี่แหละแล้วก็เวียกหลายแต่ว่าเนาะ
แม่นเพิ่นก็แล่นทางนั้นทางนี้
ฮ้อนแดดก็พักได้สะฝนเอ้ย <laughs> เออ มันแดด บัดยามฝนนี่แดดแน่แดดแน่ก็บ่แดดแล้วเนาะ
หาแดดก็บ่มี
แม่นบัดฝนตกแดดนี่กว่าให้มันแห้ง ก็บ่แดด บัดตกแล้ว
พอ พอแห้งหลายแล้วก็โอ้ย
บัดยามฝนตกนั่น คือสิบ่แดดบัดยามเพิ่นแดดนั่นคือสิบ่ตก
แม่น แม่น
ของแนวของธรรมชาตินะ อู้ยเพิ่นนอนคักซ้ำมื้อนี้น่ะ
เพิ่นเอาผ้าปิดหน้าได้เพิ่นยัง
เอ อ
เพิ่นดึงออกแล้วเพิ่นก็ตื่น
ตื่นเนาะ อือๆนอนดีข้อยย้านแต่เสือกเจ้านี่เด้สาวฝนเอ้ย หาเส้นใหญ่กว่าหั้นดีกว่า
แล้วก็เลยออกไปตะแลงอย่างที่ซื้อมา
อืม มันน้อยหลายมันนั่น เพิ่นลูกสาวเพิ่นก็สิอาบน้ำโยบน้ำก็บ่ได้ซ้ำ
บ่ฟ้าวอาบลูกมันแดดลูก
บ่เป็นหยังดอกคันเหือเราบ่ออก อันคือผู้พ่อนี่ขุดบัดนี้ไปอาบนี่อันตรายเด้อนี่ ตากแดดแบบนี้
ไปเบิ่งดูแม่ป้ามาหรือบ่
ไผน่ะ
ป้าแม่ลุงน้อย
อืม
เบิ่งดูคือแม่คือว่าลุงน้อย
ฮะ
ป้ามาบ่จัก
มาแล้ว
คือได้ยินอันในคลิปทาง ไผบ่ที่บ่
ว่าเจ้าว่าแม่นเจ้าก็เห็นรถสาวแสงจอดอยู่ค่ะ คือเห็นมีรถจอดอยู่ อ๋อ
เพราะว่าเห็นในคลิป บ่เท่เมื่อวานนี่ว่าโทรหารถ
อื
นะว่าป้าสิออกโรงหมอทางสะพลก็ว่าสิไปก็บ่ได้ไปเมื่อคืนพอเอ็ดดี้ว่าสิไปหลิ้นนำก็บ่เห็นเพิ่นสงสัยเพิ่นไปหาแม่ป้าอยู่โรงหมอพุ่นแหละ
ม อืมๆๆ อื ม อืม เล่นนำกันเนาะมีแต่คนกลุ่มเดียวกันมาอยู่พู้นแหละข้อยก็ขาออกขาอันนั้นก่อนจั่งสิ ไปเลาะเยี่ยมเบิ่งเลาอีกวานนี้บ่ได้แวะ <laughs> นอนแต่โดนบ่ เห็นแต่แพงนอนก็เลย โอ้เบิ่งแหน่ไปแล้วแม่ไปโยมน้ำลูกสาวบ่ได้มีน้ำแน่ <laughs> เลาร้อนอาบก็สิบ่เป็นหยังดอกเหือเลาบ่ได้ออกเด้ อืม อืม ซอยแทะซอยไป ว่ะ ป๊าดเตอ จนบ่ายโมง ยังบ่นั่นอยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครจะมีลมอยู่
แม่นมานี่น่ะแดดอยู่หากลมวานนี่น่ะบ่ลมนะข้อยว่าลมน้อยๆวานนี่ เมื่อยก็พักแล้วเนาะ ได้หลายเติบเด้ เด้น้อยหนึ่ง <laughs> น้อยหนึ่งบังลมบังแดด ฮะมาวันนี้บ่เห็นคนเลย <laughs> พบแล้วพอเอ็ดดี้ฮ้อนแดด <laughs> มันแดดหลายก็พักก่อนเนาะ เฮาพักไปก่อน เพราะว่ามันแดด มันบ่ไหวเด้ข่อยแข้งแดดหลายเลือดดังสัดออกได้ข่อยนะ บ่คือหมู่ได้ฮ้อน มันเป็นหยังเพิ่นเอิ้นฮ้อนในบ่ เนาะ เฮาแข่งแดดหลายแล้วฮ้อนในเพิ่นว่าเนาะ ลืมมันนั่นก่อนสิอ่ะนิบไม้ใหม่ก่อนสิจบคลิปแล้ว <laughs> พอน้องเอ็ดดี้เราเมื่อยแล้วมันแดดเมื่อยก็พักมันแดดอ่อนเฮาจังเฮ็ดเนาะ
โดย
คือตอนแรกสิแบบว่าตะเวนมันตกดินเฮาก็เฮ็ดเนาะแบบว่ามันแดดอ่อนๆนี่ช่วงบ่
โดย ไข่ดอกลงพื้นกะมันก็อ่อน
แม่น
มันแข็งแต่ทางเทิง
ขุดให้มันสุดก่อนโตข้างหน้า
<laughs> ไปขุดอีกเด้อบ่ได้ยอมเด้อผู้
มันสิขุดแต่มันแข็ง
บ่ ให้สุดตัวแข็งนี่ซะ
ชุดแล้วบัดเจ้ายาเจ้าเอาผ้ากระสาดปกไว้เด้อบ่แล้วหน้าดินแข็งไว้ๆเด้อค่ะ
แม่นเนาะ
แม่น เจ้ายาขุดเจ้าเอาผ้ากระสาดแก้ไปปกโลด
โดย
อีหลีได
เดี๋ยว
บัดนี้ก็ เพิ่นมานะเรียบร้อยข้อยก็สิจบคลิปเนาะมีแต่ลืมมันนั่นสะพลผู้ใหญ่ผู้ที่เฮ็ดห้องน้ำให้นี่ก็ ผู้เดียวกันแหละผู้ใหญ่ผู้ที่เฮ็ดเรือนน้องมีเนาะเพิ่นก็คือชื่อพ่อที
โดย โดย
<laughs> ชื่อพ่อทีเพิ่นน่ะเนาะ
โดย
เด้อ
อันสะพลก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อทีหลายๆเด้อพ่อใหญ่ใจดีที่ว่าเฮ็ดห้องน้ำให้สะพลที่ว่า เมตตาเนาะ
เด้อ
ทางครอบครัวสะพลก็ขอให้เพิ่นจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เจริญในหน้าที่การงานเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าไหลเจ้าเด้อพ่อเด้อ แล้วก็ขอให้พ่อ อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
เด้อ
ให้ ผู้ทุกข์ยากตลอดปีและตลอดไป
เด้
ขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยให้คนฮักคนแพงพ่อสาธุแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง
อ สาธุ
สะบุญหลายๆเด้
เด้อ
อที่ว่ามาเป็นสะพานบุญให้สะพลที่ว่าสร้างห้องน้ำให้
เด้อ
เลยว่าหลายๆอย่างที่สะบุญมามอบให้ทางสะพลสะพลก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง
เด้อ
หลายๆ
เด้อเด้อ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ขอให้เป็นสะพานบุญ แบบนี้ตลอดปีและตลอดไปเด้อสาธุ
เด้อเด้อ คนน้อยเจ้าตื่นได้สะฝนได้เนาะ
โดย โดย
บ่เป็นหยังข้อยก็มาผู้ใหญ่เพิ่น ให้เป็นตัวแทนเนาะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อีโตนว่าซั่นซะ อะเอาเพิ่นก็ได้สะพนเลยเนาะ
โดย
เพิ่นตื่นได้
ตื่นแล้ว
มื้อหนึ่งแม่นหาเทื่อนอนพุ่นบ่
แม่น
<laughs> เอ๊ะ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 อีกแล้ว เออเอ๊ะไปเฮาก็ได้เนาะ จังใดเฮาก็สิพู้นแหละ จบคลิปซะก่อนพี่น้องเอ้ย เอ๊ะแต่คนน้อยตื่น โอ้บ่ยอมแล้วว่ะให้มันชุดหน้าแล้วว่ะ <laughs> อย่าลืมอ่ะ
ชุดหน้าแข็งตัวแข็ง
อย่าลืมเอาผ้ากระตาดน้ำพกเด้อบัดเซาแข็งไวคือหยังนี่ แข็งแต่ทางเทิงมันเนาะ
แม่นแข็งได้ทั้งถึง
คันฝนตกใส่คืนนี่แฮ่งสิอ่อนคัก <laughs> ตามสบายเด้อพ่อเอ็ดดี้เด้อ เด้อนะโอเคพี่น้องเอ้ยทางท่อก็มาเป็นที่เรียบร้อยพอน้องเอ็ดดี้ก็ ขุดคุมบาดนี้เนาะจังใดสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไปทางพ่อที่หลายๆเนาะที่เมตตาสงสารทางครอบครัวสาวฝนเฮ็ดห้องน้ำให้สาวฝนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนแหละ เนาะไปแล้วพี่น้องบาย